วิษณุเผยไม่มีว่าที่รัฐมนตรีคุณสมบัติมีปัญหาแค่รอเอกสารเซ็นยืนยันหากประวัติมีปัญหาอนาคตถอดถอนได้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาดูแลฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลว่าก็ไม่มีคุณสมบัติพิเศษในอดีตก็ไม่เคยมีการกำหนดไว้เดิมทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะดูแลในส่วนของตัวเองเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆที่มีเรื่องของกระทรวงตัวเองส่วนของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสลคจะดูแลให้นายวิษณุระบุว่าสมัยที่ตนเป็นเลขาคณะรัฐมนตรีก็ไม่มีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายตนก็เป็นคนดูแลให้ซึ่งข้าราชการประจำสามารถดูแลกฎหมายให้ได้และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็สามารถดูแลให้ได้แต่ในระยะหลังงานมีมากขึ้นหากทุกกระทรวงมีปัญหาตนในฐานะเนติบริกรกลับต้องให้บริการนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีน้อยกว่าที่ให้บริการกระทรวงต่างๆ เช่น กรมศุลกากรไปจับกรมสรรพากรไปปรับแต่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ กลับไม่ฟ้องซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันจึงต้องมีใครเข้ามาดูแล จึงเกิดรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายขึ้น ดังนั้นต่อไปในรัฐบาลหน้าหากโฉมหน้าเป็นอย่างที่ออกมา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็สามารถดูแลฝ่ายกฎหมายได้ เมื่อถามว่าภาพลักษณ์และประวัติของตัวรัฐมนตรีจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของข้าราชการประจำหรือไม่ นายวิษณุขอไม่วิจารณ์ในเรื่องนี้เพราะงานกฎหมายของรัฐบาลอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีส่วนหนึ่ง สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมีนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบส่วนหนึ่ง อยู่ในสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งอัยการสูงสุดรับผิดชอบ แต่เนื่องจากไม่ได้อยู่ในอาณัติของรัฐบาลจึงเป็นลักษณะในการประสานขอความช่วยเหลือและหากเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นเจ้าของเรื่องแต่ตนไม่มีคำแนะนำอะไรให้กับผู้ที่จะเข้ามาดูแลฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลต่อไปส่วนกระแสข่าวว่ามีว่าที่รัฐมนตรีสองคนที่มีคุณสมบัติไม่ผ่านนั้นนายวิษณุกล่าวว่าเท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ไม่มีใครมีปัญหาเพียงแต่ว่ากำลังขอหลักฐานยืนยันให้ชัดเจนเท่านั้นบางอย่างหลักฐานไม่ได้มีที่เราอยู่ที่เจ้าตัวบางอย่างหลักฐานอยู่ที่หน่วยงานเช่นกระทรวงพาณิชย์คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.เรื่องหุ้นแบบนี้ต้องการหลักฐานยืนยันและรัฐมนตรีต้องกรอกประวัติและเซ็นชื่อรับผิดชอบเพราะหากเกิดอะไรขึ้นมาต้องรับผิดชอบส่วนประวัติเคยติดคุกหรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าการตรวจสอบเบื้องต้นไม่สามารถบอกได้ต้องรอให้เขากรอกประวัติเซ็นรับผิดชอบมาเพื่อนำไปตรวจสอบกับหน่วยงานของรัฐส่วนกรณีการบกพร่องคุณธรรมจริยธรรมไม่มีหน่วยงานไหนเช็คได้มันเป็นนามธรรมแต่เจ้าตัวเขาจะเซ็นรับผิดชอบมา หากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็ไปถอดถอนเอา หรือถ้าใครสงสัยก็ให้ไปยื่นศาลตรวจสอบเอา ส่วนการรอเอกสารยืนยันจากว่าที่รัฐมนตรีจะไม่ทำให้กระบวนการทูลเกล้าทูลกระหม่อม รายชื่อคณะรัฐมนตรีล่าช้า แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อม เมื่อใดเพราะยังไม่ได้หลักฐาน